กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับพี่ๆนะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันนะครับในช่วงเช้าๆนะครับพี่นะเวลาประจำการของเราครับพี่นะครับในช่วงเช้าก็ไม่เกิน9 นาฬิกานะครับช่วงเย็นก็ไม่เกิน 18 นาฬิกานะครับนะถ้าหากมีลงคลิปเนาะวันนี้สนใจรายการใดครับพี่ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับนะเบอร์โทรไลน์ดีนะครับ062 089 0157นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ062 089 0157นะครับหรือจะเป็น ID Line ครับ062 089 0157 เช่นเดียวกันนะครับพี่นะ ส่วนสแกน QR Code นะครับนะมุมด้านล่างขวามือนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับทางช่องทางไลน์กันได้เลยนะครับมี รูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนะแบ่งปันนะครับนะกันทุกรายการครับพี่ๆสนใจรีบทักรีบโทรมาได้นะครับนะ นะครับส่วนพี่ท่านใดนะครับนะ FC ทุกท่านที่นะครับไลน์ไม่เด้งไม่แจ้งเตือนนะครับพี่นะสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับผู้ติดตามก็ 14,000 กว่าท่านนะครับพี่นะการันตีส่งของจริงตรงตามปกส่งทุกวันนะครับ วันนี้ครับพี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับพี่นะรายการที่1มี30กว่ารายการนะครับพี่วันนี้ นะครับนะเป็นชุดพระสมเด็จนะครับนะเป็นวัดระฆังนะครับเป็น วัดระฆังบางขุนพรหมก็มีนะครับนะนี่ครับนี่ องค์นี้ครับพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยหนึบดีนะครับ <coughs> นะครับแบบนี้นะครับ
ฉีดให้แบบไหน ฉีดให้แบบไหน
นี่ครับเนื้อหาประมาณนี้นะครับผม
สีอะไรนะ
เปิดไปครับนี่ครับเนื้อหาประมาณนี้นะครับพี่หมายเลข1นะครับรายการที่1นะครับ เราเปิดรายการละ500นะพี่นะรายการละ500นะครับนะ นี่มี เก็บเงินปลายทางได้นะครับนะสะดวกรวดเร็วทันใจนะครับนะส่งปนนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับพี่หมายเลข1นะครับ หมายเลข2ครับนี่หมายเลข2เนื้ออขาวนะครับนะแกะปูนเปลือกหอยนะครับนะองค์นี้มี ขอบแม่ประคับแม่พิมพ์นะครับนะขึ้นเป็นขอบกระจกนะเขาเรียกขอบกระจก นี่ครับเป็นเกล็ดทะลุซุ้มนะครับเนื้อขาวๆสภาพผิวแบบว่า มีฝุ่นหน่อยๆนะพี่นะมีฝุ่นหน่อยๆนะครับนี่ พิจารณาดูนะครับพิจารณาดูชอบนะพี่ๆนะ นี่ครับนะดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะครับนะหากไม่ถูกใจนะครับเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะพี่นะไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับเรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับหมายเลข3ครับพี่ <coughs> นี่ครับพี่หมายเลข3เนื้อค่อนข้างหนึบแกร่งนะครับนะหนึบแกร่งแกร่งขาวๆเนี่ยนะครับนะแต่เป็นตรงนี้เป็นสภาพแบบผิวหิ้งผิวเดิมบ้านๆนะ สภาพผิวหิ้งผิวเดิมบ้านๆนะครับนี่สภาพเอ๊ะพี่บางท่านเอ๊ะสภาพเป็นยังไงนะครับพี่นะนี่ดูพื้นหลังแบบนี้นะครับพี่เขาเรียกผิวหิ้งๆนะครับเป็นพระที่แบบว่าวางไว้นะพี่นะวางไว้แล้วคาบเนี่ย นะครับนะเกาะติดแบบเป็นเวลาหลายๆปีนะครับพี่นะ เนี่ยครับพี่เนื้อหาประมาณนี้นะครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข4 นี่ครับพี่หมายเลข4นะครับเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพี่เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่นะครับนะองค์นี้ วันนี้ก็เป็นแบบพระเหมาบ้านมานะพี่นะวันนี้ไป นู่นเลยพี่ชัยนาทนะพี่นะไปชัยนาทมานะครับนี่ ลืมพระไว้องค์วัดเกตนะครับพี่วัดเกตเดี๋ยวพี่คุณพี่เขาส่งมาให้นะพี่นะ ไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนพี่เขาเจอนะครับนี่เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เนื้อหาช่ำๆมวลสารเยอะๆนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ครับ ขอบตัดครูดนะครับนะเกตทะลุซุ้มนะครับพี่ องค์นี้นะครับนี่ครับ หมายเลข4เนาะนะครับหมายเลข5ครับ นี่หมายเลข5นะครับ นะครับนะหมายเลข5ก็มีคราบนะครับนะคราบไขคราบฝุ่นเนาะเนี่ยคราบแป้งโรยพิมพ์ปนผสมกันนะครับนี่ หลังเป็นหลังเรียบเนาะครับหลังเป็นหลังเรียบประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับนะสวยเก่านะครับพี่นะครับนะเนื้อหาดีๆนะครับ นี่ครับเนื้อหาวัดระฆังนะครับพี่นะสวยๆนะครับนี่สวยๆงามๆครับพี่องค์นี้ครับหมายเลข5เนาะ สำหรับพี่ท่านไหนที่เข้ามารับชมและยังไม่กดติดตามนะครับพี่นะฝากกดติดตามนะครับนะฝากกดติดตามครับพี่เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปเนาะเพื่ออาจมีพระรายการที่นะครับนะถูกใจนะครับนะหรือพี่ๆหากเช่าหาอยู่ก็เป็นได้ นะครับรายการไหนที่ไม่มีขึ้นไลฟ์ขึ้นวิดีโอนะครับพี่สามารถทัก สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเผื่อน้องไม่ได้มาลงนะ ครับเพราะว่ามันเยอะเนี่ยมันหลากหลายแล้วน้องก็ นะครับไม่แน่ใจว่าจะมี พี่ๆท่านไหนบ้างหรือเปล่านะครับพี่นะน้องก็มาลงมีคนเรียกร้องเยอะนะครับเป็นรายการพระสมเด็จเนี่ยน้องมีแบบเยอะค่อนข้างเยอะเลยละ นะครับนี่ออกเหมาบ้านเกือบทุกวันนะครับพี่ ลองดูนะครับเนี่ยเอาถูกใจนะครับหมายเลข6ครับตรงนี้ครับ ไปหมายเลข7นะพี่นะหมายเลข7เป็นพิมพ์เจดีนะครับนะพิมพ์ทรงเจดีวัดระฆังองค์นี้ออกหนานะพี่นะ ออกหนาแล้วมีองค์ขนาดเล็กนะพี่นะเหมือนแบบมีการฝนข้างนะพี่ นะครับมีการฝนขอบฝนข้างเนื้อปีสวยนะเนี่ยครับรอยปีรอยย่น เม็ดมวลสารขาวๆนี่ก็เพียบนะครับนะเพียบทั้งองค์เลยนะครับ
ทำมันเกงเลยล่ะ
นี่ครับพี่ เป็นพิมพ์เจดีนะพี่นะเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ พิมพ์เจดีวัดระฆังนี่โอ้รอยหนอนด้นรอยปีแยกนะครับนะสวยๆครับ หมายเลข7นะครับ ไปหมายเลข8ครับนี่หมายเลข8
ฉีดหน้า
หมายเลข8เนื้อหาเก่ากึกเลยนะพี่นะเนื้อหาเก่ามากนะครับนี่หมายเลข8นะครับ หมายเลข8นะครับนะเนื้อค่อนข้างหนึบหนับเลยนะพี่นะเนื้อค่อนข้างหนึบหนับนะครับ เนื้อบึกสวยมากนะพี่นะเนื้อบึกเลยเนื้อแน่นๆเลยพี่แบบนี้ เนี่ยครับพี่ชอบเนื้อหาเก่าๆนะครับพี่ลองพิจารณาดูนะพี่นะองค์นี้แบบ น้องมองว่าเก่านะครับพี่น้องมองว่าเก่าเลยนะ เนื้อหาดีนะครับมวลสารนี่เห็นได้เห็นชัดๆนะครับพี่นะองค์นี้ครับพี่รายการที่8ต่อไปรายการที่9นี่รายการที่9เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่ซุ้มเส้นสายอวบอิ่มหน่อยดีนะพี่นะ ลองดูนะครับหลังเป็นหลังเรียบนะพี่นะหลังเป็นหลังเรียบนะครับไม่มีบินนะพี่นะ ดีมากนะครับนะพิมพ์ทรงสวยนะครับ
เย็น ตอนนี้มันเย็นอ่ะ
นี่เนื้อหานะพี่นะเนื้อหานะครับนะหนึบหนึบเนอะเนอะ เนื้อมวลสารวัดระฆังนะครับพี่นี่ หมายเลข9นะครับพี่นะหมายเลข9รายการที่9นะครับพี่รายการที่9นะครับนี่ หมายเลข10นะครับหมายเลข10เป็นพระปิลันนะพี่นะเป็นพระปิลันเนื้อดำนะครับนี่เป็นยุคสมเด็จโตนะ เขาบอกเป็นยุคสมเด็จโตนะครับนะเนื้อดำสวยมากสมบูรณ์มากๆนะครับ พระปิลันเนื้อดำยุคสมเด็จโตนะครับเป็นยุควัดระฆังนะพี่นะยุควัดระฆังเนื้อดำเส้นสายคมสวยนะครับ พระปิลันก็เป็นหนึ่งพระที่สมเด็จโตท่านได้สร้างไว้นะพี่นะท่านได้สร้างไว้นะครับนี่ พระปิลันเนื้อดำสวยเส้นสายครบนะครับนะคมชัดนะครับ พระปิลันวัดระฆังหมายเลข10นะครับ <coughs> หมายเลข11นี่เนื้อฉ่ำๆครับไข่ขึ้นสวยๆนะครับพี่ หมายเลข11
เอาไปพักตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ซักให้มาเนี่ย ตรงนี้มันหนัก
เนื้อฉ่ำ นะครับนี่พี่ที่ถามหาอยู่นะพี่นะเนื้อฉ่ำๆมีคราบไข่นะครับนี่ครับนี่ลองพิจารณาดูนะครับตรงนี้นะครับ บ้านๆเดิมๆนะครับนะบ้านๆเดิมๆเนื้อหนึบหนับสวยๆ หมายเลข11นะครับนะหมายเลข11นะครับตรงนี้ พิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พี่เนื้อ ตุบตับเลยนะพี่นะเนื้อตุบตับนี่มีคราบไข่ขึ้นขาวๆนะครับมีรอยปีกแยก
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ครับประมาณนี้นะครับหมายเลข11หมายเลข12นะครับนี่หมายเลข12นะครับขอบตัดครู่สวยนะครับหลังปีแยกเดิมๆนะครับนะเดิมๆบ้านๆนะครับนี่ พิจารณาดูชอบนะพี่นะพิจารณาดูชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่นะนี่เบอร์โทรไลน์ดีขึ้นทางด้านหน้าจอนะครับ เบอร์โทรก็062นะครับ0890157นะครับจะเป็น ID Line นะครับส่งรูปภาพขอรูปภาพเพิ่มเติมก็062 089 0157 ได้เช่นเดียวกันนะครับนะสแกน QR Code ก็ได้นะพี่นะนี่ขึ้นทางด้านหน้าจอมุมด้านล่างขวามือนะครับนี่ครับพี่เนี่ยนะครับนะ สามารถสแกนได้เลยนะครับพี่ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหน EP ไหนนะครับนะนี่สอบถามมันเข้ามาได้ครับ หมายเลข13ครับตรงนี้ครับพี่ รายการที่13เนื้อออกสีโซนเข้มๆนะครับพี่นะเนื้อออกสีโซนเข้มๆแล้ว นี่นะครับนะมีมวลสารอะไรนะพี่นะครับนะเหมือนจะเป็นรากไม้ไหมพี่หรือจะเป็นก้อนอะไรนะนี่ครับ นะครับนะเนื้อหาดีนะพี่แบบนี้นะครับนี่เนื้อหาดีๆ
รักษาหัวหมู
เนื้อบึกเลยนะครับหมายเลข13ครับ
แม่จ๋าแม่จ๋าแล้วแม่จ๋าแล้ว
หมายเลข14นี่ หมายเลข14นะครับ ขอบตัดข้างครูดนะครับนะธรรมชาติสวยดีนะพี่นะธรรมชาติสวยดีนะครับนี่
ดึง
นี่นะครับหมายเลข14นะครับหมายเลข14พิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่หลังเรียบนะครับพี่พิมพ์ใหญ่หลังเรียบ เนื้อมันดีนะครับพี่นะครับในพระสมเด็จเนื้อต้องประมาณนี้เนาะสวยๆนะครับที่มัน หมายเลข14ครับ หมายเลข15หมายเลข15เกตทะลุซุ้มนะครับพี่นะเนื้อ เกตทะลุซุ้มเนื้อหนึบๆนะครับนะหนึบๆแน่นๆนะครับนี่ เห็นมวลสารนะครับนี่หัวมวลสารเม็ดเบ้อเร่อเลยนะพี่นะมวลสารเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับ มวลสารพระกำแพง
สายยางมา
นี่ครับพี่หมายเลข15นะครับหมายเลข15เนื้อมันมากนะพี่นะเนื้อมันมากเลย หมายเลข15ครับนี่หลังสวยๆ หมายเลข16นะครับนะหมายเลข16นี่จะเป็นพิมพ์ นะครับนะเกตตรงๆนี้จะเป็นพิมพ์เชียงแสนนะพี่นะเป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับนะสมเด็จ วัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์เชียงแสนไหล่กว้างๆหน่อยนะพี่นะองค์นี้ นะครับเท่าที่ตัวผมมองนะพี่นะเท่าที่ตัวผมมองแต่ส่วน พี่ๆจะพิจารณาเป็นพิมพ์อื่นก็ได้นะพี่นะเพราะความแตกต่างเนี่ยไม่มี อยู่ในกรอบอยู่แล้วเนาะของแต่ละท่านนะครับ แต่ส่วนน้องมองเนี่ยน้องมองว่าเป็นพิมพ์เชียงแสนนะพี่นะเป็นพิมพ์เชียงแสนเพราะว่าไหล่ บริเวณหัวไหล่เนี่ยจะกว้างและเกศเนี่ยจะตุมๆปลายๆเนี่ยนะครับนะประมาณนี้นะครับ เนื้อหาก็หนึบๆนี่ครับประมาณนี้นะครับ พระสมเด็จพิมพ์เชียงแสน เนื้อเก่าๆนะครับพี่ <coughs> หมายเลข17ครับนี่หมายเลข17หมายเลข17เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ โอ้นี่เนื้อสวยนะพี่นะเนื้อแบบเนื้อเน่าเลยเนี่ยขอบข้างเนื้อเน่าเลยนะ นี่ครับพี่ เนื้อขอบข้างเนี่ยแบบเน่าๆเลย นะครับแล้วได้ยินกันไหมพี่เคยได้ยินไหมบางทีเนี่ยคน แบบไปหาออกดูเนี่ยนะครับแล้วเนื้อเน่าข้างเน่านะครับ จะมีแบบคราบดำๆเนาะพี่เนาะเนี่ย เหมือนที่ สอบถามเขามานะแต่องค์นี้น้องมองว่าสวยนะพี่นะเนี่ยแขนเรียวเล็กหด นะครับนะมีการหดย่นมวลสารนะครับ ไม่อวบไม่ใหญ่ไม่บวมไม่เบลอเกินไปนะครับพี่นะ เนี่ยลองดูนะครับ รายการที่17นะพี่นะรายการที่17นะครับองค์นี้ก็สวยนะหลังเรียบนะครับนะ ก็มีแตกลายประมาณนี้นะครับ นี่ครับหมายเลข17 หมายเลข18องค์นี้ผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะพี่นะพระสมเด็จผ่านการใช้มาเล็กน้อยมีฝนขอบฝนข้างนะครับ ผ่านการใช้มานะครับพี่ เนื้อเปิดผิวแบบว่าผิวมีคราบไขขึ้นแบบ เยอะๆเลยนะพี่นะเยอะๆเลยแล้วก็คงจะใช้มาแล้วก็เก็บนะพี่นะเนี่ยประมาณนี้นะครับ มีสภาพผ่านการใช้นะพี่นะ แต่รายละเอียดก็ยังครบสมบูรณ์นะครับพี่นะรายละเอียดยังครบสมบูรณ์นะครับนะไม่มีแบบว่า บินตรงนู้นตรงนี้ไม่มีนะพี่นะนี่ดูยังเป็นพิมพ์ทรงนะครับ หมายเลข18ครับหมายเลข18 หมายเลข19หมายเลข19นี่พิมพ์ใหญ่นะพี่นะตรงนี้มองว่าเป็นยุคแบบยุคต้นๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่น้องมองว่าเป็นยุคแบบยุคต้นๆเลยนะถ้ายุคต้นๆเนี่ยน้องมองว่านะครับนะความแบบว่า สมดุลเนี่ยอาจจะน้อยนะพี่นะอาจจะน้อยนะครับเนี่ยองค์นี้อาจเป็นหลักพิจารณาได้นะพี่นะอาจจะเป็นแบบว่า นะครับยุคต้นๆแต่พิมพ์เนี่ย อาจจะแบบนูนโยเยไปมานะครับพี่ อาจจะเป็นแบบยุคแบบนะครับนะในสมัยก่อนเทคโนโลยีก็ยังนะพี่นะยังนะครับเนี่ย แต่อาจจะเป็นไปได้นะครับนะแล้วแต่หลักพิจารณาของแต่ละท่านนะครับพี่ เนี่ย แต่น้องมองเนี่ยว่าเก่ามากนะพี่นะเก่ามากอาจจะเป็นยุคต้นๆเลย ลองดูนะครับพิจารณาดูนะพี่นะ ใครชอบพิมพ์ปิดเข้ามาได้ครับพี่องค์นี้หมายเลข19นะครับรายการที่19นะ นี่ครับพี่รายการที่19รายการที่20ครับ รายการที่20เกตทะลุซุ้มนะครับพี่เกตทะลุซุ้มเนื้อออกนวลๆนะครับนะสีนวลๆนะครับ รอยปี่แยกนะครับนะทั่วองค์ทั้งองค์นะครับ องค์นี้จัดได้ว่านะครับนะเดิมเดิมนะครับนะเดิมเดิมบ้านๆนะครับพี่ งานสนามนี่น้องไม่ทราบนะพี่นะงานสนามนี่น้องไม่ทราบว่ามีหรือเปล่านะพี่นะถ้าเป็นงานแบบนี้ นะครับนี่แต่น้องมองว่านะครับนะเป็นสไตล์ผ้าบ้านเนี่ยนะครับน่าเก็บน่าบูชาแล้วนะพี่นะ นะครับน่าเก็บน่าบูชาของสวยๆนะครับพี่ ใจชอบนี่ไม่มีคำว่าผิดนะครับพี่นะใจชอบเนี่ยนั่งมานั่งส่องดูทั้งวันก็ยังได้นะครับพี่ นี่ครับ หมายเลข20ครับ เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ ย้ำกันทุก EP นะพี่นะดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่ดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะครับนะหากไม่ถูกใจก็เลื่อนปล่อยผ่านก่อนเนาะ นะครับนะ EP หน้ายังมีนะครับนะ EP หน้ายังมีมาแบ่งปันนะครับนะเหรียญเกจิคณาจารย์ดังๆนะพี่ นะครับเพียบนะครับพี่นะแต่น้องยังไม่ได้คัดลงมานะพี่นะบางทีโอ้โหมันเยอะจัด นะครับนะ ก็ค่อยทยอยแบ่งออกไปบ้างนะครับนะก็มีเพื่อนมา ยกไปบ้างอะไรบ้างนะครับนะแบ่งปันกันครับพี่นะครับนะเขาบ้างเราบ้าง นี่ครับ รายการที่21นะพี่นะรายการที่21นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะพี่นะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะมีเส้นรองนั่งเห็นไหมพี่ นะครับนะมีเส้นรองนั่งนะครับนะนี่เนื่องจากองค์นี้จะเห็นชัดน้อยหน่อยนะครับพี่นะเห็นชัดน้อยหน่อยนะครับเนี่ย เนื้อหาดูเนื้อหาดิพี่ นี่ครับพี่ประมาณนี้นะครับ หมายเลข21 <coughs> หมายเลข22ครับนี่หมายเลข22เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพี่นะบางขุนพรหมวันนี้มีมา4รายการนะพี่นะ นี่มี4รายการนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะองค์นี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่ครับพี่เกศบัวตูมสวยสมบูรณ์มากๆนะครับรายการที่22บางขุนพรหมนะครับเกศบัวตูมรายการที่22นะครับจำหมายเลขใจพีดีนะครับพี่นะ เส้นฐานเส้นแซมสวยนะครับ เส้นสายลายสังคตินะครับพี่นี่ยังมีให้เห็นนะครับนะคราบกูต่างๆนะครับ เกศบัวตูมวัดบางขุนพรหมครับพี่องค์นี้ครับรายการที่22รายการที่23นี่ใครหาเส้นได้บางขุนพรหมนะพี่นะนี่ได้แล้วนะครับนะเส้นได้บางขุนพรหม นะครับนี่
キック。
นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมนะพี่นะองค์นี้เนื้อหาออกแห้งนะครับแล้วมีคราบกุ นี่ครับนี่ครับ
ว้าว
นี่นะครับนะเป็นพิมพ์เส้นได้เนาะพี่เนาะองค์นี้พิมพ์เส้นได้นะครับนี่ มีคนถามมาเยอะนะพี่นะมีคนถามมาเยอะนะครับว่าเอ๊ะได้มาบ้างไหมนะครับนี่ได้มาแล้วพี่วันนี้ได้มาแล้วนะ เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับบางขุนพรหมครับพี่รายการที่23นะพี่นะ รายการที่23นะครับ ต่อไปรายการที่24ครับ นี่รายการที่24นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่โอ้โหองค์นี้ได้หนา นะครับองค์นี้ได้หนานี่องค์นี้ได้ นะครับสมบูรณ์เลยนะพี่นะ รอยปีรอยแยกตามขอบนะครับนี่ ดูธรรมชาติเดิมๆนะครับ
เบสใส่ชุดไหน เบสใส่ชุดไหน
พิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่
ไม่มีใส่
พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับองค์นี้ครับพี่หมายเลข24นะครับนะหมายเลข24 ต่อไปหมายเลข25ครับนี่รายการที่25นะครับนะองค์นี้มี ด่างๆหน่อยนะพี่นะเนี่ยมีคราบแบบคราบดำๆหน่อยแต่เนื้อฉ่ำดีนะครับ นะครับนะเนื้อฉ่ำดีนะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อออกฉ่ำๆมีคราบดำๆเหมือนเป็นลานะพี่นะเหมือนเป็นลาขึ้นเนี่ย
ว่าแบบอยากใส่ชุดโกวา
นะครับประมาณนี้ครับพี่เป็นหลังเรียบนะพี่นะเนื้อฉ่ำดีนะครับเนื้อฉ่ำๆหนึบๆดีนะครับ
อยากเอาชุด ใส่ให้หนู
นี่ครับหมายเลข25นะครับนะองค์นี้หมายเลข25นะครับรายการที่25นะ
ไม่มี จะไม่มี
รายการที่26รายการที่26นี่จะเป็น เกศบัวตูมนะครับนะเมื่อกี้มีเป็น วัดบางขุนพรหมเนาะองค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับพี่องค์นี้แก่ น้ำมันตั่งอิ้วนะพี่นะแก่น้ำมันตั่งอิ้วนะครับนี่เป็นพิมพ์เกศบัวตูม
เจ๊ใส่
ไม่เสื้อไปไหน
ดาวไหม
พิมพ์เกศบัวตูมนะครับวัดระฆัง เนื้อออกแก่น้ำมันต่างอิ้วออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะออกสีน้ำตาลนะครับ
พ่อ กางเกงนี้ไปไหน กางเกงเนี่ย
อยู่ข้างบนนั่นแหละลูกดูนี่อยู่ในราว
เลย
นี่ครับประมาณนี้นะครับเนื้อ
มันอยู่นี่
นะครับอ่ะองค์นี้ครับ หมายเลข26นะครับพี่หมายเลข26นะครับนะสวยถูกใจนะครับนะพิมพ์ปิดโทรมาปิดสายด่วนกันได้เลยนะครับนี่อ่ะหมายเลข20หมายเลข27ครับนี่หมายเลข27ก็อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ เป็นพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ก็จะมีสภาพแบบผิวเป็นผิวหิ้งหน่อยนะครับพี่นะองค์นี้น้องมาปัดนะครับนะใช้ภูกันปัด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 เนี่ยตามขอบเนี่ยพี่ดูดิ
ไม่โดดไม่
มีคราบไขนะครับองค์นี้มีคราบไขเนี่ยพี่ดูตามซอกนะครับนะเป็นผิวหิ้งๆแบบว่ามีฝุ่นนะครับเนี่ยครับพี่คราบไขเดิมๆเลยนะพี่นะคราบไขเดิมๆเลยนะครับน้องเอามาปัดหน่อยตอนแรกนี่ มีแบบหยักใยนี่ นะครับนะฝุ่นนี่ไม่ต้องถามนะครับนี่ดูนี่ นะครับตามซอกเก่ามากสวยนะครับองค์นี้ นะครับสวยเดิมนะครับนี่องค์นี้ครับหมายเลข27นะพี่นะหมายเลข27นะครับเนี่ย หมายเลข27นะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข28หมายเลข28องค์นี้เป็นพิมพ์ วัดระฆังเป็นพิมพ์พระประธานนะพี่นะเป็นพิมพ์พระประธานองค์นี้เส้น รองนั่งนี่คมมากๆนะครับเส้นรองนั่งนี่คมมากๆนะครับนะน้อยองค์นะพี่น้อยองค์นะครับที่จะเจอแบบเส้นคมๆอย่างนี้นะนี่ครับ หมายเลข 28 พิมพ์พระประธานวัดระฆัง ตรงนี้ก็มีคราบไข่เนาะพี่เนาะมีคราบไข่นะครับเนี่ย รอยปีแยกสวยๆนะครับนี่หลังก็ยุบยุบยับยับหน่อยนะครับพี่นะหลังยุบยุบยับยับหน่อยนะครับนี่ หมายเลข28ครับ ไปหมายเลข29หมายเลข29นี่เป็นฐานแซมเนื้อแก่งนะครับพี่องค์นี้เป็นฐานแซมเนื้อแก่งวัดระฆังนะครับ เนื้อแก่งประมาณนี้ครับพี่ๆครับนี่มีรอยแยกนะครับนะดู เป็นธรรมชาตินะครับนะส่วนใหญ่น้องก็ดูแบบเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ดูพิมพ์แตกต่างกันไปก็นะครับบางองค์ก็พิมพ์ก็ ทราบบ้างไม่ทราบบ้างนะพี่นะบางองค์นะครับพี่ บางองค์ก็ดูออกบางองค์ก็ดูไม่ออกนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้แบบว่าเป็นสายตรงแบบ เซียนห้างดังห้างใหญ่อะไรประมาณนี้นะพี่นะเราก็ นะครับนี่บ้านๆนะครับนะเป็นแบบบ้านๆนะครับเล่นชอบอะไรประมาณนี้ดูชอบนะครับ ก็มาแบ่งปันกับพี่ๆนะครับนะ ไปออกต่อมีกำไรก็นะครับนะดีใจด้วยนะครับพี่ๆ นะครับนี่องค์นี้ครับพี่หมายเลข29นะครับองค์นี้ครับเป็นฐานแซมนะพี่นะเป็นฐานแซมวัดระฆังนะครับ เนื้อหาออกแก่งหน่อยครับพี่องค์นี้ครับ โซนเนื้อหาก็แตกต่างกันออกไปนะพี่นะแตกต่างกันออกไปนะครับนี่องค์นี้หมายเลข30พี่ <coughs> หมายเลข30นะครับนะองค์นี้เนื้อออก <coughs> โอ้ย นะครับนี่องค์นี้หมายเลข30นะครับนะผิว เนื้อหาก็เนี่ยครับพี่ประมาณนี้นะครับนะ เขาบอกเขาไม่ได้ใช้นะพี่นะบอกไม่ได้ใช้จะเก็บอย่างเดียวพี่นะครับแต่น้องไม่แน่ใจว่า แบบว่าองค์แบบเทิร์นกันอาจจะแบบว่าทำให้เนื้อพระยุบได้หรือเปล่านะพี่นะเนี่ยดูดิ นะเขาบอกไม่ได้ใช้แต่มันแบบมันแบนแบบเป็นฉากเลยนะพี่นะเนี่ยดูดิ เนื้อหาหนึบสวยมากนะครับ หมายเลข30ครับนี่องค์นี้ครับวัดระฆังนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่องค์นี้พิมพ์ใหญ่หมายเลข30นะครับ หมายเลข31ครับรายการสุดท้ายครับพี่วันนี้นะครับนะองค์นี้เป็น สมเด็จบางขุนพรหมนะครับนะเป็นบางขุนพรหม นี่ครับพี่ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์เจดีนะพี่นะเป็นพิมพ์เจดีนะครับ โอ้ยเนื้อหาคาบกุนะพี่นะ เนื้อหาคาบกุนี่บึกเลย เป็นพิมพ์ JD นะครับพิมพ์ JD บางขุนพรหม เนื้อสวยๆครับพี่อ่ะลองดูนะครับหมายเลข31นะครับวันนี้ก็มี31รายการนะครับพี่สนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะเบอร์โทรไลน์ดีก็ขึ้นทางด้านหน้าจอนะครับ 0620890157 นะครับนะหรือจะเป็น ID ไลน์ก็062นะครับ0890157 เช่นเดียวกันนะครับสแกน QR Code ก็มุมด้านล่างขวามือเนาะสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆสายด่วนสายตรงได้นะครับพี่นะ <coughs> วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับพี่นะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะ ขับขี่รถปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับสวัสดีครับ